สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีชีวิตดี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 สวัสดีจากเพจ Maemod Trader เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเราค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้คือวันที่ดีที่สุด สวัสดีวันนี้คือวันอะไรเอ่ยนะคะ วันนี้คือวันอังคารแสนสุขทุกคนค่ะครูแอนนี่พาทุกคนมาชมดอกไม้นะคะ ดอกไม้ริมทางระหว่างที่ครูวิ่งนะคะ ทุกคนโอ้มีความสุขนะคะ อ่าเนาะ ว้าว อันนี้น่าจะเป็นดอกที่เขาอายุเยอะแล้ว ว้าว สวยงามมากค่ะทุกคนค่ะดู ว้าวนะคะ อ่ะมาค่ะทุกคนค่ะวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครูแอนนี่ Maemod Trader นะคะ กับมหัศจรรย์อาชีพการเป็นเทรดเดอร์นะคะ อยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะ ทำกำไรได้นะคะ ขอให้วันนี้คุณมีความรู้นะ อ่า แล้วก็มี ประสบการณ์นะคะ มีความรู้ที่ถูกเนาะ เออตั้งแต่ ระดับพื้นฐานเป็นต้นมา ตั้งแต่ กอไก่เป็นต้นมานะคะ มีความรู้ที่ถูกต้อง มีประสบการณ์ แล้วก็มีนะคะ ความ ปรารถนาเนาะ ที่นะคะ อยากจะ เปลี่ยนชีวิตเนรมิต ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ แล้วก็ เที่ยวเทรดทำกำไรทั่วโลกนะคะ กับ มหัศจรรย์อาชีพเทรดเดอร์ แล้วก็ปรารถนาที่ อยากเป็นคนสำเร็จนะคะ ปรารถนาที่ อยากจะ ใช้ชีวิตแบบมีอิสรภาพในทุกๆมิตินะคะ เหมือนครูแอนนี่เนาะ ไม่ว่าจะเป็น ทางด้านนะคะ อาชีพเนาะ เราก็มีอาชีพที่สุจริตนะคะ อาชีพเนาะ แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย อาชีพของเศรษฐีเนาะ เพราะว่า อ่า การเป็นเทรดเดอร์นะคะ คืออาชีพของนักลงทุนของนักเก็งกำไร ในตลาด Forex นะ หรือตลาด หุ้นตลาดหลักทรัพย์ต่างๆนะคะ ทุกคน วันนี้ใครได้มาฟังคลิปนี้บอกเลยนะคะว่า คุณโชคดีที่สุดนะคะ โชคดีที่สุดเลยเนาะ หรือได้มารู้จักครูแอนนี่นะคะ Maemod Trader เนาะหรือครูแอนนี่แพทย์แผนจีนนะคะ แพทย์แผนยุโรป แล้วก็นักบำบัดทางด้านจิตวิทยา ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการรักษาทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิตนะคะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการวางแผนชีวิตนะคะ วางแผนการทำธุรกิจแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญนะการลงทุนในตลาดหุ้นตลาดหลักทรัพย์ รวมถึงตลาด Forex นะคะที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะอ่าวันนี้นะคะ ครูกำลังเดินนะคะทุกคนกำลังเดินไปนะคะ เดินสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ หรือการทำ walking meditation นั่นเองค่ะทุกคนค่ะเออเดินอย่างไรให้รวยนะคะ เดินอย่างไรเนาะให้มีเงินเข้าทุกวินาทีนะคะอ่าก็เดินแบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ เดินแบบครูแอนนี่เนาะ <sighs> นะคะ สูดอากาศบริสุทธิ์เนาะอู้ได้ยินเสียงนกไหมคะทุกคน สูดอากาศบริสุทธิ์ อ่า เวลาครูแอนนี่นะคะ วิ่งมาทางนี้ครูมักจะมาตรงนี้ อ่า ภาษาที่นี่เรียกว่า Kapelle ที่นี่เรียกว่าเป็นโบสถ์นะคะ เป็นโบสถ์เก่าที่สร้างมาเมื่อปีเท่าไหร่คะหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่เนาะเออนะคะ ที่สร้างขึ้นมา แต่ว่าครูไม่เคยเข้าไปเลยนะคะเออเพราะว่าประตูไม่เปิด เราก็มาอธิษฐานจิตนะคะ ทุกคนค่ะที่หน้าที่หน้าโบสถ์ตรงนี้ที่หน้าประตูนี้นะคะ ทุกคนดูบรรยากาศรอบข้างนะคะ บรรยากาศรอบข้างเนาะป่า สูดอากาศนะคะ บริสุทธิ์โอ้ธรรมชาติสุดๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะอ่ะนะคะ เดินยังไงให้รวยนะคะ เดินยังไงให้รวยอ่าพูดไปใครจะเชื่อคะเดินไปก็รับเงินไป เดินไปก็รับทรัพย์ไปนะคะ ในรูปแบบของเราในเป้าหมายของเราเนาะกับมหัศจรรย์อาชีพเทรดเดอร์นะคะ ทุกคนเมื่อก่อนครูแอนนี่ก็ไม่เคยที่จะคิด ไม่เคยที่จะอ่า <laughs> ไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นไปได้ แต่ทุกวันนี้มันเป็นไปได้แล้วนะคะ ผู้หญิงคนหนึ่งเนาะอ่ามาอยู่ต่างประเทศกับลูกสองคนนะคะ ต้องขยันสุดๆ ตื่นแต่เช้านะทุกคน ตื่นแต่เช้าไปเฝ้าร้านไปเฝ้าลูกค้านะ แต่วันนี้นะคะ อ่า <laughs> ตื่นแต่เช้าเหมือนกันครูแอนนี่เป็นคนตื่นแต่เช้านะคะ ตื่นแต่เช้าตั้งแต่ประมาณตีห้าเนาะตื่นขึ้นมาทำอะไรเอ่ยทุกคนตื่นขึ้นมาสวดมนต์ไหว้พระตื่นขึ้นมานะคะ เติมพลังดีๆให้อ่านะคะ ให้สุขภาพจิตของเราหรือว่าเติมทรัพย์ภายในนั่นเองนะคะ พอเติมทรัพย์ภายในเสร็จเนาะอ่าถ้าง่วงก็ไปนอนต่อสักงีบหนึ่งเนาะไม่ง่วงเราก็ทำงานบ้านทำกิจวัตรประจำตัวของเราไปนะคะ ทุกคนนี่ก็คือการเติมทรัพย์ภายนอกนะคะ แล้วสายๆมาเราก็มาทำมาหากินนะคะเออวันไหนคือวันทำงานของครูแอนนี่เนาะครูก็จะไปรักษาผู้ป่วยนะคะครูแอนนี่รักษาทั้งคนทั้งสัตว์เนาะอ่าด้วยมหัศจรรย์อาชีพนะคะ การเป็นแพทย์เนาะแพทย์แผนจีนแล้วก็แพทย์แผนยุโรปเนาะเออแล้วก็ระหว่างนั้นนะคะก็สามารถที่จะมีรายได้อีกช่องทางหนึ่งก็คืออาการเทรดทำกำไรในตลาด Forex นั่นเองนะคะ นี่คือความมหัศจรรย์สุดๆของอาชีพเทรดเดอร์นะคะ เราจะเทรดให้เรียกว่าเป็นงานประจำเลยนะคะ เป็นเทรดเดอร์ full time หรือว่าเป็นงานเสริมก็ได้นะคะ เพราะอาชีพนี้เราไม่จำกัดเวลาสถานที่ไม่ต้องมีใบวุฒิบัตร แต่ต้องมีการเรียนการศึกษาต้องมีความรู้ที่ถูกต้องนะคะ เราก็สามารถทำกำไรในตลาดได้กริสเราก็จะสามารถทำกำไรได้นะคะ ในตลาด Forex ทุกคนค่ะ เดินรับทรัพย์นะคะอ่าเดินเนาะเดินรับทรัพย์เดินรับพลังนะทุกคนเดินไปเราก็ทำสมาธิไปแต่ตอนนี้ครูนะคะ <laughs> อ่าทำสมาธิโดยการส่งพลังไปถึงเพื่อนๆทั่วโลกนะคะ ที่ติดตามครูแอนนี่เนาะอ่าวิธีนะคะ เดินยังไงให้รวยเนาะอ่าวิ่งยังไงให้รวยก็คือเวลาเราวิ่งนะคะ เราต้องคิดเราต้องจินตนาการนะคะเออสร้างภาพในสิ่งที่เราฝันที่เราปรารถนาเนาะที่เราอยากเป็นอยากมีนะคะเออเดินไปก็มองเห็นเงินไหลหลั่งเข้าบัญชีไปนะคะ เดินไปเนาะก็อ่านะคะ มองเห็นความสุขนะคะ มองเห็นสุขภาพร่างกายนะคะอ่าเนาะเดินไปก็อ่านะคะอ่าชม ธรรมชาติเนาะ พูดกับต้นไม้บ้างเนาะ เธอ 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 วันนี้ทำไมเธอถึงสวยจังเลยเนาะ นี่คือเราเมื่อใดที่เรามีความคิดบวกเนาะ สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นนะคะ มองแสงตะวันไป มองความสวยงามทิวทัศน์ไปแค่นี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่คือความลับนะคะของการเดินยังไงให้รวยกับ Maemod Trader ครูแอนนี่นะคะ อยากรู้ความลับให้ลึกซึ้งมากกว่านี้ก็สามารถติดต่อครูแอนนี่มาได้เลยนะคะ อ่า ทางนี่เลยเนาะ ทาง inbox มาได้เลยนะคะเนาะ หรือว่าใครอยากจะถามอะไรก็สามารถถามมาได้เลยนะคะ ทุกคน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย